สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก มาพบกันนะคะครูเหมียวกับวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการแยกสารผสมนะคะ วิธีการแยกสารผสมหรือสารเนื้อผสมอย่างง่ายเราจะพิจารณาจากสมบัติและก็ลักษณะของสารที่มาผสมกันโดยเราสามารถแยกสาร ดูจากสมบัติ แล้วก็ลักษณะของสารก็คือของแข็งที่เป็นที่ปนกับของแข็งของแข็งที่ปนกับของเหลวและของแข็งที่เป็นสารแม่เหล็ก โดยวิธีการแยกของแข็งที่ปนกับของแข็งของแข็งที่ปนกับของแข็ง จะใช้วิธีการฝัด ล่อนแล้วก็หยิบออก ส่วนของแข็งที่ปนกับกับของเหลวจะใช้วิธีการกรองตกตะกอนการรินและก็การระเหยแห้ง สุดท้ายการแยกของแข็งที่เป็นสารแม่เหล็กจะใช้แม่เหล็กในการดูดดูดออกหรือดึงดูดออกนั่นเอง อ่ะอันแรกการแยกสารโดยการฝัดก็คือการแยกของแข็งที่ปนกับของแข็งโดยมีมวลมีมวลหรือรูปร่างขนาดเนี่ยแตกต่างกัน โดยการโยน โยนข้าวข้าวเปลือกตัวอย่างในที่นี้คือโยนข้าวเปลือกขึ้นไปบนอากาศ แล้วค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆฝัดอ่าค่อยๆฝัดก็คือเขาเรียกว่าค่อยๆรอจังหวะ ให้เปลือกข้าวลอยออกจากกระด้ง แล้วก็ให้กระด้งยังคงเหลือเพียงข้าวสาร หรือปลายข้าว เราจะเรียกวิธีการนี้ว่าการฝัด ต่อมาการแยกสารโดยการหยิบออกเป็นการแยกของแข็งที่ปนกับของแข็งเช่นเดียวกันโดยของแข็งนี้จะมีรูปร่างแล้วก็สีที่ไม่แตกต่างกันมากจะอาจจะใช้วิธีการใช้มือหยิบใช้ตะเกียบคีบ ใช้ที่คีบใช้ช้อนตัก ใช้วิธีการพวกนี้ช่วยในการหยิบออก ตัวอย่างเช่นข้าวเปลือกลูกบอลเปลือกหอยกับทรายสามารถมองเห็นได้ชัดเจน ต่อมา อย่างที่สามการแยกสารโดยการล่อนก็คือการแยกของแข็งที่ปนกับของแข็งโดยที่มีขนาดแตกต่างกันมากจะใช้อุปกรณ์อุปกรณ์ที่มีรูหรือตะแกรง ตะแกรงมาช่วยในการล่อนโดยการเอา ของเนี่ย สารที่เราต้องการแยกเทเข้าไปบนตะแกรงแล้วก็ทำการล่อนหรือส่ายไปมาของที่มีขนาดเล็กจะตกลงข้างล่าง ของที่มีขนาดใหญ่กว่าจะติดอยู่ข้างบนวิธีนี้ก็เรียกว่าการร่อน ต่อมาตัวอย่างนะคะร่อนร่อนแป้งใช้เครื่องร่อนของที่ได้ก็จะเป็นแป้งที่มีความละเอียด ร่อนทราย ร่อนขนมอ่าก็จะใช้ตะแกรง พอร่อนออกมาก็จะได้ของที่มีความละเอียดมากขึ้น ต่อมาการแยกสารโดยการการกรองก็คือของแข็ง ที่ไม่ละลายน้ำนะไม่ละลายน้ำในของเหลวหรือของแข็งที่มันปนกับของเหลวจะใช้วิธีการกรองอ่าอย่างตัวอย่างก็จะใช้กระดาษกรองตัวนี้ใช้กระดาษกรองโดยเอาทรายที่ปนกับน้ำเทไปบนกระดาษกรองของที่กรองอ่า ของที่กรองได้ก็จะเป็นน้ำอ่าของเหลวจะตกลงข้างล่างส่วนของแข็ง ก็จะติดอยู่ข้างบนนั่นเอง ตัวอย่างเช่นการกรองชา การกรองชากรองกาแฟหรือกรองน้ำใบเตยโดยใช้อุปกรณ์ในการกรองอาจจะเป็นตะแกรงเป็นผ้าขาวบาง หรือกระดาษกรองก็ได้ ต่อมาห้าการแยกสารโดยการใช้วิธีการให้ตกตะกอนการตกตะกอนเป็นของแข็งที่ปนกับของเหลวลักษณะก็คือมีความขุ่น วิธีการนี้การตกตะกอนจะใช้สารส้มช่วยแกว่งเร่งให้ของมันตกตะกอนพอสารส้มไปแกว่งปุ๊บ ของแข็งที่ลอยอยู่ที่ลอยปนอยู่จะถูก สารส้มเนี่ยเข้าไปจับทำให้ของแข็งนั้นตกลงไปข้างล่าง เหลือของเหลวใส ลอยอยู่ข้างบนเช่น การตกตะกอนของน้ำคลอง การตกตะกอนของนมพอตกตะกอนแล้วของที่อยู่ข้างบนเหลืออยู่ก็จะเป็นของลักษณะสีใส เมื่อตกตะกอนแล้วเราก็จะใช้การรินออกหรือตักออกมาช่วย การแยกสารโดยใช้แม่เหล็กดูด เป็นวิธีการแยกของแข็งที่เป็นแม่เหล็กกับของที่ไม่ใช่แม่เหล็กออกจากกันตัวอย่างเช่นแยกผงตะไบเหล็กออกจากทรายแยกผงตะไบเหล็กออกจากข้าวเปลือกหรือแยกโลหะโดยใช้ปั้นจั่น ต่อมาการแยกสารโดยการระเหยแห้งการระเหยแห้งก็คือของแข็งกับของเหลว ที่ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วอ่าเป็นเนื้อเดียวกันหรือเราเรียกว่าสารเนื้อเดียวแยกสารเนื้อเดียวพวกนี้ออกมาจากกันตัวอย่างเช่นน้ำกับน้ำตาลอ่าของเหลวกับของแข็งผสมกันเป็นเนื้อเดียวกันเราเรียกมันว่า น้ำเชื่อมผสมกันกลายเป็นน้ำเชื่อมเรียกสารเนื้อเดียว เราจะใช้การแยก โดยใช้วิธีการระเหยแห้งโดยเอาน้ำเชื่อมที่ได้เมื่อสักครู่ มาผ่านความร้อนอ่ามาต้มมาผ่านความร้อน เมื่อได้รับความร้อนน้ำน้ำก็จะระเหยออกไป สิ่งที่คงเหลือก็จะเป็นผลึกอ่าผลึกก้อนน้ำตาล นั่นเองอ่าเราเรียกว่าวิธีการระเหยแห้งตัวอย่างเช่น การทำนาเกลือโดยการสูบน้ำเข้าไปในนา ปล่อยให้แสงแดด เผาได้รับความร้อนจากแสงแดด จนน้ำที่สูบเข้ามาเนี่ยระเหยออกไป สิ่งที่ยังคงเหลือก็จะเป็นผลึกเกลือ คำถามคำถามของเรา ถ้ากอและขอเป็นของแข็งกอใหญ่กว่าขอมาก เราจะใช้วิธีการแยกออกโดยใช้วิธีอะไร ขนาดใหญ่ มากกว่า เราก็จะใช้วิธีการล่อนหรือการหยิบออกก็ได้ อ่ะสอง กอและขอมีเป็นของแข็งเหมือนกันแต่ขนาดต่างกันเล็กน้อย แต่ที่ต่างกันก็คือกอมีสีต่างจากขอ วิธีการนี้ใช้วิธีการหยิบออกได้เลย เพราะว่าสีมองเห็นชัดเจนหยิบออกแยกออกได้ง่าย กอเป็นของแข็งไม่ละลายน้ำในของเหลว วิธีการนี้ มองเลยของแข็งไม่ละลายน้ำใช้วิธีการกรองหรือการลินก็ได้ ดินสอพองผสมน้ำดินสอพองเป็นแป้งพอผสมน้ำปุ๊บเราต้องการที่จะแยกมันออกมาจะใช้วิธีการกรองกลับมาเป็นแป้งเหมือนเดิม เศษเหล็กปนกับขยะจะใช้วิธีการแม่เหล็กดูดนะคะใช้แม่เหล็กดูด ตะปูกับเหล็ก ปนกันนะตะปูเหล็กปนกับกรวดจะใช้ได้สองวิธี จะใช้วิธีการหยิบออกก็ได้หรือใช้แม่เหล็กมาดูดได้ เพราะว่าตะปูเป็นเหล็กของที่เป็นโลหะจะใช้แม่เหล็ก ดูดออกได้หมดเลยอ่ะ เปลือกถั่วลิสงปนกับเมล็ดถั่วใช้วิธีการหยิบออกหรือการฝัดก็ได้ เพราะว่า เปลือกข้างในเนี่ยสี อ่ะพอมันร่อนออกเนี่ย มันก็จะเป็นขนาดเล็ก เราสามารถใช้กระด้งช่วยฝัดให้ ของที่ของแข็งขนาดเล็กเนี่ยปลิวออก ใช้การฝัดได้ อ่ะกากถั่วเหลืองปนกับน้ำนมถั่วเหลืองแน่นอนของแข็งปนกับของเหลวก็จะใช้วิธีการกรอง อ่ะสรุปก็คือการแยกของหรือการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่าย ให้เรามองที่สมบัติของสาร แล้วก็ลักษณะของสารมองแค่สองวิธี วิธีการแยกก็จะใช้การฝัด การหยิบ การร่อน การลิน การตกตะกอน การระเหยแห้ง และ ใช้แม่เหล็กดึงดูด ใช้ทั้งหมด เจ็ด วิธีการนะคะ อ่าวันนี้ แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ